เราจะคุยเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับหัวข้อ Public Speaking สำคัญอย่างไรสำหรับผู้นำพูดยังไงให้ตอบโจทย์นะแล้วก็มาโฟกัสเรื่องที่เป็น เรื่องร้อนๆบนโลกโซเชียลมีเดียนะที่พูดถึงว่าการอ่านโพยหรือว่าอ่านสคริปต์แบบไหนเนี่ยให้มันโอเคดูดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเวลาขึ้นพูดในที่สาธารณะหรือแม้ว่าพูดพบปะกันแบบ ทวิภาคีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบบพูดกันแบบเจอกันสองต่อสองเนี่ยยังไงที่เรียกว่าโอ้โหแล้วแบบคนเห็นแล้วประทับใจเรามาพูดคุยกับนักพูดนักธุรกิจนักบริหารนักกลยุทธ์ค่ะซึ่งตอนนี้ท่านเป็น CEO บริษัท OKOL จำกัดนะคะสำหรับคุณวรวุฒิอุ่นใจคุณหมูค่ะคุณวรวุฒิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวรวุฒิคะเราเริ่มกันเลยดีกว่านะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องร้อนๆเลยทีเดียวนะคะตะกี้ก็
ครับ ครับได้เลยพี่ <laughs>
มีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในแพลตฟอร์ม Facebook Live ก็เข้ามารู้เลยว่าหัวข้อนี้นี่คือยังไงเรียกว่า
ฮอตฮอต
ตามทันมากๆเลยปูพื้นกันหน่อยค่ะ Public Speaking เนี่ยสำคัญยังไงต่อผู้นำต่อผู้บริหารโดยเฉพาะผู้นำประเทศค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผมว่าเราพูดทั่วๆไปก่อนนะคือผู้นำเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนจะทราบดีว่าเป็นนักคิดนักวางกลยุทธ์นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องนำ
ค่ะ
คนในองค์กร นะฮะไม่ว่าถ้าเป็นบริษัทก็คือคนในบริษัทถ้าเป็นประเทศชาติก็คือนำประเทศชาตินะฮะแล้วก็ต้องทำหน้าที่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนหน่วยงาน นะฮะถ้าเป็นตัวแทนบริษัท ก็โอเค CEO แต่ถ้าเป็นประเทศชาติก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้หน้าที่และคุณสมบัติของผู้นำอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของกระบวนการสื่อสาร นะฮะเพราะว่าการพูดในที่สาธารณะหรือการพูดกับทีมงานการพูดกับบุคคลภายนอกการพูดกับสื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้นำเนี่ยจะต้องฝึกฝน แล้วก็ทำออกมา ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าจะต้องทำให้ได้ดี นะครับเพราะว่าถ้าทำไม่ได้ดีเนี่ย ก็มักจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาเป็นผู้นำ <laughs> นะฮะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างนะ
แต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ
อันนั้นอีกกรณีหนึ่งเขามี fast track <laughs> ครับก็คือยกตัวอย่างนะฮะถ้าเราสื่อสารกับทีมไม่ได้เนี่ยเราก็จะไปทำให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้ นะฉะนั้นความสามารถในการสื่อสารของผู้นำเนี่ยถึงจำเป็นมากยิ่งถ้าเป็นระดับ นายกหรือระดับประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าทักษะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นสากลประเทศนะครับ จะพบว่านักการเมืองหรือคนที่ขึ้น มามีอำนาจบริหารจัดการประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะผ่านขบวนการทำงานมาอย่างโชคโชน นะฮะถ้าเราไปดูผู้นำประเทศอย่างประเทศระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกานี่เห็นชัดเจน นะครับก่อนที่จะเป็น เป็นประธานาธิบดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นสวกว่าจะเป็นสวบางทีก็ต้องมาเป็นผู้ว่ารัฐก่อนทั้งหมดเนี่ยผ่านกระบวนการเลือกตั้งผ่านกระบวนการหาเสียงผ่านกระบวนการประชันความคิดโต้วาทีระหว่างคนที่จะขึ้นมาเป็นแคนดิเดตผู้นำด้วยกันหลายครั้งหลายสมัย
อืม ค่ะ อย่างตอนนี้ที่เราเห็นของประธานาธิบดีสหรัฐนี่ที่เขามีการเขาเรียกว่าโต้วาทีกันนะสองผู้นำสองผู้ที่เป็นแคนดิเดตนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ อ่า ใช่ฮะอันนี้เป็น tradition เลยว่าคนทั้งโลกเนี่ยจะจับตาการ
อืม ค่ะ
โต้วาทีของผู้นำแคนดิเดตผู้นำในสหรัฐ หรือในประเทศจีนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็น พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะใครที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศจีนได้เนี่ย
อืม
โอ้โหผ่านกระบวนการคัดสรร่
ใช
ต่อสู้แล้วก็ทำผลงานให้ไปบริหารเมืองนู้นเมืองนี้
ค่ะ อืม
หลายสิบปีอะกว่าจะขึ้นมาได้
ใช่
แต่ในประเทศเราเนี่ยด้วยขบวนการทางการเมืองของไทยเนี่ยที่ใครกุมเสียงข้างมากก็สามารถจะแต่งตั้งคนในตระกูลหรือคนในสังกัดขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นนายกได้อันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีพิเศษนะฮะที่ประเทศเรามันเป็นแบบนี้
ใช่ อืม ค่ะ
แต่ว่าผลของมันก็คือว่า
ค่ะ
ความสามารถเนี่ยมันไม่ได้ถูกบ่มเพาะเคี่ยวกรำ ในเวทีจริงมาก่อน ดังนั้นพอมารับบทบาทหน้าที่แบบอย่างนี้เนี่ยที่มีความสำคัญมากๆและต้องพบปะกับผู้นำระดับชาติด้วยกันเนี่ย
อืม อืม
มันก็เลยจะต้องเครียดหน่อยฮะผมว่าแล้วก็ต้องเห็นใจท่านนายกปัจจุบันนะ
อืม
ว่าท่านก็ได้ขึ้นมาเป็นนายกแล้วซึ่งตอนนี้เราก็คงต้องให้กำลังใจท่านแหละแต่ว่าจะทำดีไม่ดีเนี่ยมันจะมีผลต่อประเทศเราแน่ๆครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือความสำคัญของการสื่อสารของผู้นำ
ค่ะตอนนี้ก็เลยมีการพูดถึงในเรื่องของเวลาผู้นำประเทศแล้วกันนะตอนนี้เราพูดผู้นำประเทศเลยเดี๋ยวแล้วกันนะคะ
อ่า
เวลาเหลือไม่เยอะละก็คือว่า ผู้นำประเทศนะเวลาไปพูดที่ไหนไม่ว่าจะเป็น bilateral เป็นทวิภาคีพหุภาคีอะไรหรือว่าเป็นแบบ
อ่า
public อะไรระดับโลกที่อยู่บนเวทีมีผู้คนระดับผู้นำหมดเลยเนี่ยคือเรื่องของ substance หรือว่าเนื้อหาสาระกับสไตล์เนี่ยมันสำคัญพอๆกันไหมคะหรือว่าอันไหน
ครับ โอ้สำคัญมากครับเพราะว่ามันมีผลต่อจิตวิทยาของคู่กรณีที่เราเจรจาด้วย
อ่า ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ผมว่าอันหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะมีโพยหรือไม่มีโพยนะเพราะว่าผู้นำส่วนใหญ่เนี่ยก่อนจะไปเจรจากับใครเนี่ยต้องเตรียมตัว พอเตรียมตัวเนี่ย ต้องมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ก่อนว่าฉันจะไปพูดงานนี้เนี่ยหรือเวทีนี้เนี่ย ฉันต้องการได้อะไรกลับ นะฮะและฉันจะบรรลุวัตถุประสงค์ของประเทศของฉันเองได้อย่างไร
อืม อืม อืม
ดังนั้นการเตรียมตัวในเรื่องของเนื้อหา topic เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น สองก็คือการอ่านโพยเป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าการอ่านโพยเนี่ยของผู้นำเนี่ย
อืม อืม
จะต้องเป็นการอ่านที่ทำให้รู้สึกว่ามาจากความคิดของตัวเองมาจากความรู้สึกของตัวเอง
โอ้ ต้องแบบเหมือน
อันนี้แหละ
ต้องแบบมีโพยก็จริงแต่ต้องเข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ลึกซึ้ง อืม
คือผู้นำเนี่ย
ยังไง
เวลาพูดเนี่ยมันพูดในฐานะประเทศ และพูดในฐานะผลประโยชน์ของชาติ นะฮะ
ค่ะ
การที่เราจะพูดอะไรมันต้องมีน้ำหนักมันต้องทำให้คู่กรณีหรือคู่เจรจาของเราเนี่ยรับฟังเรารู้สึกว่าเราพูดมาจากใจมาจากความคิดของเรา
อืม
ฉะนั้นอ่านโพยได้แต่การอ่านโพยเนี่ยทำยังไงให้อ่านโพยแล้ว คู่กรณีรู้สึกว่าฉันไม่ได้อ่านหนังสือให้ฟังอ่ะ นะฉะนั้น
อืม
eye contact จำเป็นครับ
อืม
ภาษาท่าทาง body language จำเป็นครับ นะฮะถ้าเราก้มหน้าก้มตาอ่านอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ มันจะต้องมีการลุกขึ้นสบตาหรือเงยหน้าขึ้นมาดูหรือแม้จะทำท่าทีให้เห็นว่าฉันน่ะคิดอย่างนี้จริงๆฉันปรารถนาสิ่งนี้จริงๆฉันต้องการให้เกิดสิ่งนี้จริงๆนี่คือบทบาทของผู้นำที่ผมคิดว่าในการเจรจาหรือการอ่านโพยไม่แปลก
ค่ะ
แต่อ่านแล้วต้องทำให้คนฟังรู้สึกได้ว่ามันมาจากความคิดมาจากความรู้สึกของเขาจริง
โอ้ก็แบบว่ามาจาก inner ของเราเองอะไรประมาณนั่นคือประเด็นหนึ่งคือแต่นั่นก็คืออาจจะเป็นเรื่องว่าพูดกับ
ๆใช่ ใช่
public แบบบนเวทีอะไรเงี้ยอย่างที่คุณหมูเคยขึ้นเวทีมาคนฟังเยอะๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าเมื่อเป็น
ครับ ครับ
bilateral หรือว่าทวิภาคีแบบเหมือนน้องหน้าเจอกับวรวุฒิสองคนอย่างเงี้ยสองฝ่ายเป็น
อ่า
CEO คนละบริษัทแต่กรณีของประเทศก็คืออย่างกรณีเจอระหว่างไทยอิหร่านอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
เอ๊ะ มันสมควรอ่านโพยหรือว่าต้องดูสคริปต์ขนาดนั้นไหม
ว่า ตอบไม่ได้เพราะว่าเขาก็ชี้แจงมานะฮะที่กรณีของท่านนายกเนี่ยว่าเป็นการที่ต้องบรรลุข้อตกลงแบบบรรทัดบายบรรทัดเลยคำต่อคำ
ค่ะ เออ
ไม่อยากให้ผิดเพี้ยนซึ่งผมว่าก็เป็นไปได้นะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้สึกก็คือท่านนายกเนี่ย
อืม
ไม่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นการเจรจา เข้าใจไหมฮะ
อืม
การเจรจาเนี่ยคือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมันต้องมีการสบตา มีการมองหน้ากันบ้างอาจจะขยับขึ้นมาหรือภาษา body language เนี่ยมันต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ว่าเราอะสื่อสารนี้ ด้วยถ้อยคำนี้แต่ถ้าก้มหน้าก้มตาอ่านนี่ไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้
อ่าไม่ได้
กร กรณีที่เห็นในสื่อคือตอนเนี้ยไอ้ความที่ว่าสื่อน่ะ
ครับ
มีเยอะมากแล้วก็แต่ละสื่อก็นำเสนอเหมือนเหมือนกันมันก็ใช่ใช่ไหมเพราะว่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่า
อ่า
มีคนคอยพิมพ์อยู่มันได้ยินเสียงอะตึ๊ดๆพิมพ์ <laughs> แล้วก็มาสู่
ครับ อ่าอ่าอ่า
iPad แล้วก็อ่านตามนั้นเลยอันนี้ไม่ได้นะคะ
อ่า ไม่ได้ครับ
ไม่ว่าจะชี้แจงยังไงไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ควร
ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
ไม่ควรฮะคือถ้าทำเนี่ย
ไม่ควร
ผมว่ามันก็จะทำให้ผู้สนทนาของเราซึ่งเป็นผู้นำอีกประเทศหนึ่งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เตรียมตัว หรือเราไม่ให้เกียรติเขา
โอ
นะ
้
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า ต้องไปถามความรู้สึกของผู้สนทนานะครับนะฮะแต่ถ้าสมมุติ
ท่าน ก็เห็นท่านทำประมาณนี้ หมายถึงอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ประธานาธิบดีในอีกฝ่ายหนึ่งทำท่าประมาณนี้เหมือนกันนะเห็นที่คือสื่อนี่ก็เร็วนะเดี๋ยวนี้ แบบถ่ายภาพมาแบบแต่ละช็อตนี่
<laughs> ขออนุญาตพี่นะคือผมอะไม่เห็นสิ่งที่ท่านนายกตอน
อ่า
พูดว่าเป็นยังไง
อ่าอ่า
ฉะนั้นผมไม่ได้พูดด้วยความรู้สึกว่าไปเห็นและไบแอสหรืออะไรทั้งสิ้น
อืมอืม
ผมกำลังพูดว่าหลักการของการเจรจาในระดับผู้นำต่อผู้นำเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเราอะ
ค่ะ
ให้เกียรติเขา เรากำลังสื่อสารกับเขาแบบ
ค่ะ
face to face หรือ one to one นะฉะนั้นอากัปกิริยาของเราถึงแม้เราจะอ่านหรือเราจะเตรียมอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยต้องให้ความรู้สึกว่าเรากำลังคุยด้วยไม่ใช่เรากำลังอ่านให้ฟัง
อืม โอเค อันนี้ชัดเจนนะคุยด้วยนะไม่ได้อ่านให้ฟัง
อ่า ครับ ใช่มันต้องคุยด้วยครับไม่ให้อ่านให้ฟัง
อืม
ฉะนั้น
อืม
ถ้าผู้นำหรือคนที่เก่งๆหน่อยเนี่ยเขาจะอ่านให้ฟังแต่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าคุยด้วย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
โอ้ ทำได้นะคะ
ทำได้ครับเพราะว่ามันจะต้องมีภาษาตา
อืม
ภาษาร่างกาย นะฮะแล้วก็มีการดูหน้าของคู่กรณีแล้วบางครั้งเนี่ยเราต้องเหมือนกับเหมือนเราคุยกันนะไม่ใช่อ่านให้ฟัง
อืม
อ่า ลักษณะอย่างนี้แหละครับ
เขาถึง เขาถึงได้เรียกว่าเป็นการเจรจาทวิภาคี
แบบทวิและทวิภาคีและสองฝ่ายไม่ใช่เรากำลังพูดอยู่กับที่ประชุมใหญ่
อ่าฮะ
ถ้าเรากำลังพูดอยู่กับที่ประชุมใหญ่เนี่ยผมว่าการจะอ่านโพยยาวๆแล้วก้มหน้า speech ให้กับคนทั้งหอประชุมอาจจะเป็นร้อยๆคนฟังเนี่ย ยังจะดูว่าเป็นการอ่านได้ แต่ถ้าเป็นคู่กรณี
ค่ะ
one to one อย่างนี้เนี่ย มันไม่ควรจะเรียกว่าให้อีกฝ่ายมางงๆว่าแกอ่านอะไรให้ฉันฟังอยู่เหรอ
อืมอืมอืม
มันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้กับคู่สนทนาของเราไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะอันนี้ก็คือ <coughs> ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะให้เกิดประโยชน์นะคะ
ครับ
ต่อประเทศของเรานะว่าเอ๊ะแล้วก็คือเหมือนกับว่านี่คือระดับของ CEO ชื่อดังอย่างคุณวรวุฒิมาคอมเมนต์ตรงนี้เนี่ยก็หวังว่ามันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งอะนะคะที่ไปสะท้อนอะ feedback ให้เห็นนะว่าเอ๊ะอาจ
ก็อันนี้ผมต้องออกตัวนิดนึงนะผมไม่เห็นว่าท่านนายก เจรจายังไงเพราะผมไม่ได้ดูคลิปที่ท่านเจรจากับอีกฝ่ายเลย
อืมอืมอันนี้คือพูดหลักการหลักการหลักการ
แต่ผมกำลัง พูดว่าหลักการ หรือแม้กระทั่งอย่างสมมติผมเจรจากับ
ได้
CEO อีกบริษัทหนึ่งซึ่งกำลังจะมาตกลงทำธุรกิจร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อืม
ผมก็มีลูกน้องเตรียมให้นะ ว่า topic คืออย่างนี้ต้องพูดหัวข้ออย่างนี้อย่างนี้แต่สิ่งที่เตรียมเนี่ยเราต้องทำให้เกิดความรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมาจากเราคิด
เออฮะ
ไม่ใช่ให้ลูกน้องเตรียม
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามเราพูดแล้วเราไม่รู้ในสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย ผมว่าภาษากายภาษาตามันจะออกมา
อ่าฮะ มันไม่ไปด้วยกันใช่ไหม
มันไม่ไปด้วยกันครับ
อืม
อันนี้แหละฮะที่คิดว่า ใครที่อยู่ในบทบาทตรงนี้แล้วต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศหรือทำหน้าที่เป็นตัวแทนหน่วยงานองค์กรเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องเข้าใจตรงนี้ฮะว่าเรากำลังเป็นตัวแทนบริษัทหรือประเทศชาติ เราต้องขยันแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆ
อืม อืมอืมอืม
ฝึกซ้อมนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องฝึกนะครับเรื่องพวกนี้ต้องการฝึกฝนนะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดคนที่เคยทำงานใหญ่ๆมาเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดการเจรจาสำคัญสำคัญมาโดยตลอด
อืมอืม
นะฮะพวกนี้เขาก็จะต้องพัฒนาตัวเองปรับตัวเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมี character มี charisma ของเขา
อืมค่ะ
นะฮะ ซึ่งการเป็นผู้นำเนี่ยคำว่า charisma เนี่ยบางทีมันอยู่ในอากัปกิริยาหลายๆอย่างทั้งภาษากายภาษาตาการขยับตัว
อืม
การ เพ่งโฟกัสไปที่สะกดจิตคู่สนทนาต้องบอกอย่างนี้
อืมอืมค่ะ
เหมือนกับเวลาเราคุยกับใครเนี่ยถ้าเราส่งกระแสจิตไปถึงเขาเนี่ยด้วยความรู้สึกที่แรงกล้าเนี่ย
อ่าฮะ
อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกได้
อืมคือมันเป็นเสน่ห์นะคะคาริสมาเป็นเสน่ห์ของบุคคลนั้นแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดสมมติทำได้ดีเนี่ยมันจะช่วยสร้าง
ครับ
personal brand ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเราทำได้ดีเนี่ย
อืม
ผลของการเจรจาจะประสบความสำเร็จ
อ่าฮะ
แล้วมันจะไม่ใช่ประสบความสำเร็จแค่ครั้งเดียว มันจะเหมือนกับว่าคนที่เก่งๆเวลาเจรจาต่อรองกับใครเนี่ยหรือไปเจรจากับใครเนี่ยเขามักจะได้ผลบวกกลับมาเสมอ
โอ้ นี่ไงนี่ไงสำคัญจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
อืมในฐานะที่คุณวรวุฒิเองก็เรียกว่า ก็คืออันนี้เป็น ยกให้ว่าเป็นนักพูดนะนักบริหารนักกลยุทธ์นะคะแล้วก็คือลงมือปฏิบัติมาแล้วอยากให้ตกผลึกให้สักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ว่าเอ๊ะศิลปะ ในการ Public Speaking หรือว่าพูดกับสาธารณะนะคะคือมันจะต้องมีหลักการอะไรยังไงบ้างคะตกผลึกจากประสบการณ์นะคะ
อืม เออ ผมว่าแรกๆเลยอันดับหนึ่งตอบโจทย์วัตถุประสงค์ที่เราไปเจรจาหรือไม่
ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ค่ะ
นะฮะ สองทำให้คู่การเจรจาของเราเนี่ยรู้สึกดีหรือไม่ นะอันนี้พูดถึงทางการทูตนะครับ
อืม
ถ้าเป็นการเจรจาบางกรณีเราอาจจะต้องการให้อีกฝั่งรู้สึกไม่ดีก็ได้นะ อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่เราไม่ต้อง
อย่างเช่น ถ้าเรามีกรณีที่พิพาทระหว่างธุรกิจกัน เนี่ย
อ่า
เราอาจจะส่งสัญญาณว่าคุณต้องแก้ไขนะ
ค่ะ อืม
ถ้าคุณไม่แก้ไขเนี่ยเรื่องนี้จะลุกลามใหญ่โตแล้วเราเป็นจะไม่จะเกิดสิ่งที่เราไม่อยากเกิดขึ้นทั้งคู่ อย่างนี้ก็เป็นไปได้คือต้องมีการเขาเรียกว่าคุกคามอีกฝ่ายหนึ่งก็มี
อืม
นะแต่การคุกคามนะต้องอยู่
อืม
บนความที่เรียกว่าสง่างามอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ไปรังแกหรือไม่ใช่ไปบูลลี่ นะครับต้อง ต้องใช้การคุกคามด้วยเหตุด้วยผลให้อีกฝ่ายหนึ่งจำนนหรือยอมรับเหตุผลฝั่งเรา นี่คือสิ่งที่ผู้นำเนี่ยต้องทำเพราะการเจรจาไม่ได้หวานแหววตลอดบางครั้งเราเจรจาในเรื่องที่เป็นคอนฟ lict กัน เป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน
อืม
ผมว่าคนที่เป็นตัวแทนประเทศหรือเป็นตัวแทนหน่วยงานเนี่ย ต้องเข้าใจแล้วเล่นบทบาทนี้ให้เป็นนะ
อืม
ซึ่งผมว่าท่านนายกเนี่ยท่านเพิ่งขึ้นมาก็ให้โอกาสท่านเถอะ นะฮะท่านยังต้องมีอีกหลายเวทีมีอีกหลายโอกาสเชื่อว่าเสียง feedback ที่
ค่ะ อันนี้ เราถึงได้มาเราถึงได้มาเพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดประโยชน์ต่อประเทศอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ไม่ได้ว่า
<laughs> ครับ ก็หวังว่าครับ <laughs> ก็หวังว่าครับ
หวังว่า ที่สุด ค่ะค่ะก็งั้นสุดท้ายอยากให้คุณวรวุฒิคุณหมูช่วยสรุปหน่อยนะคะว่า Public Speaking ของผู้นำ
ครับ
ประเทศค่ะ
ผมว่าสำคัญมากๆนะ
อ่า
ทั้งในระดับบริษัทหรือในระดับประเทศนะเพราะว่าการสื่อสารที่ดีเนี่ย มันคือ getting done นะ
อืม
เพราะว่าการเป็นผู้นำเนี่ยมันต้อง getting done
อืม
แล้วต่อด้วยนะ by the other ถึงจะเป็นผู้บริหาร
อ๋อ
นะ
อืม
เราอะต้องการให้สิ่งนี้สำเร็จแต่การที่สิ่งนี้สำเร็จบางครั้งผู้นำไม่ต้องลงมือไปทำเอง
อ่า
แต่ต้องให้คนอื่นทำให้เรื่องนี้สำเร็จ ฉะนั้นถ้าเราสื่อสารไม่ดีเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่ getting done นะฮะ
อืม
งานมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วการสื่อสารนั้นก็จะล้มเหลว
อืม
ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นศิลปะครับผมว่ามันเป็นชั่วโมงบินด้วย นะฮะ คนที่จะขึ้นมาเจรจาในเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย
อืม
มันต้องผ่านชั่วโมงบินเยอะๆสั่งสมมานะฮะหรือบางครั้ง
อืม ค่ะ
บางคนอาจจะเก่งแต่เด็กๆเลยก็เป็นไปได้แต่ยากยากเพราะพวกนี้
มันน้อยเป็นหนึ่งในล้านอืม
มันเป็นเรื่อง มันต้องสะสมใหม่อ่ะ
ค่ะ
<laughs> มันไม่มีทางลัดครับ
ใช่ไหม อ่า ก็เหมือนว่าต้องมีชั่วโมงบินนะถ้าเป็นนักบินก็ต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
มีชั่วโมงบินแล้วผ่านการเคี่ยวกรำมา
ครับซึ่งสังเกตอยู่อย่าง คนที่เป็นผู้นำแล้วเจรจาเก่งๆเนี่ย จะพูดน้อย ฟังเยอะ แต่ทำให้การเจรจานั้นลุล่วงไปในทางบวกเสมอ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมเองเห็นผู้นำเก่งๆมาเยอะนะฮะทำงานกับผู้นำองค์กรหลายๆท่านนี่ก็เก่งมากระดับประเทศระดับโลกเราจะเห็น
อืม ค่ะ
character อย่างนี้คือท่านไม่ค่อยพูด ท่านจะพูดน้อยแต่เข้าประเด็น แล้วเวลาที่ท่านพูดเนี่ยท่านจะสะกดให้คนที่เจรจาด้วยหรือคนที่อยู่ในห้องในที่นั้นเนี่ยฟังท่าน
โอ้โหที่เรียกว่าเหมือนสะกดจิตเลยอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้คือพลังของผู้นำหรือ charisma ของผู้นำที่ผมคิดว่าผู้นำประเทศหรือผู้นำระดับสูงสูงเนี่ยจะต้องมี
อืม ค่ะ
นะฮะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนพลังภายในอ่ะ ที่มาจากความมั่นใจมาจากการที่ตัวเองทำประสบความสำเร็จมาเยอะๆหรือผ่านปัญหามาเยอะๆตกตะกอนมาเยอะๆเนี่ยมันจะมีสิ่งนี้ปรากฏออกมาให้เห็นกับผู้เจรจา
อืม อืม ค่ะโอ้
นะ
นี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะมีประโยชน์กับผู้นำประเทศมีประโยชน์กับผู้นำทุกระดับเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามจะ อัพโพสต์บน YouTube นะคะช่อง Dr.add ลับคมธุรกิจนะตัดไปแล้วก็ฟังกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะ
ยินดีครับพี่
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะมีประโยชน์จริงๆมีประโยชน์กับผู้ดำเนินรายการด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ